5 6 7 8เปลี่ยนคู่ใหม่
เปลี่ยนคู่ใหม่ เปลี่ยนคู่ใหม่ห้ามจับคู่เดิม เปลี่ยนคู่ใหม่ เปลี่ยนคู่ใหม่ เปลี่ยนคู่ใหม่
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะพอเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม โอเค ถ้างั้นทั้งหมด
ลุกขึ้นเลยค่ะ
ลุกขึ้นค่ะ
เพื่อนบอกว่าขอกุญแจห้องประธานสถานได้ไหมเพราะว่าเพื่อนลืมของ
ห้ามจับคู่เดิม ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเพื่อนเราที่เรารู้จักแบบใครก็ได้ ต่างโรงเรียนก็ได้น้องๆพี่ๆเพื่อนๆได้หมดเลย
จะได้สร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยเนาะ
น้องๆหาคู่ตัวเองครบไหมคะใครไม่มีคู่บอกพี่สตาฟได้เลยค่ะ
ใครไม่มีคู่ยกมือขึ้น อัน
เวลามันไม่พอ
เหลืออีกหนึ่งคน
ครึ่งชั่วโมงนะ บ่ายโมงครึ่งปล่อย
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ใครยังไม่มีคู่อีกคะ
บ่ายโมงครึ่งปล่อยอ่ะเร็ว
25 นาที ค่ะทุกคนรีบเร่งมือเนาะ
อ่ะ หนึ่ง สองสาม
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนคู่ใหม่ เปลี่ยนคู่ใหม่ เปลี่ยนคู่ใหม่ห้ามจับคู่เดิม เปลี่ยนคู่ใหม่ เปลี่ยนคู่ใหม่ เปลี่ยนคู่ใหม่ห้ามจับคู่เดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 เปลี่ยนคู่ใหม่ เปลี่ยนคู่ใหม่ เปลี่ยนคู่ใหม่ห้ามจับคู่เดิม เปลี่ยนคู่ใหม่ เปลี่ยนคู่ใหม่ เปลี่ยนคู่ใหม่ห้ามจับคู่เดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
จับมือคู่ตัวเองไว้ค่ะ
ใครรู้คู่แล้ว
นั่งลงเลยค่ะน้องๆนั่งลงเลยนั่งลงกับคู่ของตัวเอง น้องๆ3คนได้นะคะ
ไปอยู่กับเพื่อนไหม
น้องไปอยู่กับเพื่อนได้นะ3คน
ใครอยากอยู่3คนบ้าง
อยู่กับใคร
ใครน้องเลือกได้เลยอยู่อยากอยู่กับกลุ่มไหน
อยากอยู่กับใคร
อยู่กับกลุ่มนี้ก็ได้กลุ่มนี้ก็ได้
แบตหมดแล้ว
อยู่ โอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่วันนี้นะคะพี่จะพาไปรู้จักกับ คำว่าพลังงานทดแทนนะคะเดี๋ยวปิดไฟได้เลยจ้าไป ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูแล้วนะคะว่าความหมายของพลังงานทดแทนคืออะไร
แล้วมีอะไรบ้างน้องๆดูแล้วก็
จำไว้นะคะ
จำไว้ด้วยนะเพราะว่าอาจจะเป็นคำถามเนาะ
เดี๋ยวพี่เอาไปเก็บให้
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเสนอระบบผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยตอน
ข้างหลังนะ
ส่งไว้ต่อส่งไว้ต่อ
โรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน ทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงอาทิตย์ของวันใหม่ได้สัมผัสกับสายลมที่เย็นสบาย
โกโปรเหรอครับ โกโปรเหรอ